ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันพุธค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตในเรื่องของดวงค่ะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกุมภาพันธ์สักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ แทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ อยู่ในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบที่สามนะคะ อยู่ในเรื่องของ การงานค่ะ ใบที่สี่นะคะ ความรัก ใบที่ห้าค่ะสุขภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง และใบสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของโชคลาภค่ะ หกใบวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะจะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมอีกในเรื่องที่ ในเรื่องที่จะเสริมเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าครบทุกเรื่องเลยทีเดียวนะคะ ไม่แพ้กับแผ่นตั้งดวงเลยนะคะอ่ะโอเค พื้นฐาน หก ใบก่อนนะคะ เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะอ่ะโอเค เปิดพร้อมกันทั้งหมด หก ใบ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับ ดวงของคุณนะคะอ่ะโอเคไพ่ใบแรกค่ะ อย่างที่ณัฏฐ์บอกไปว่าแทนตำแหน่งในเรื่องของ ความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ หมายความว่าช่วงเอ่อเอ่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้อ่าได้ไปทำงานไกลบ้านอ่าต้องไปอบรมหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ค่ะ มีบ้านเหมือนแค่แบบเออให้เรารู้เอาไว้ว่าเออมีที่เก็บของหรือว่ามีที่นอนแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ หรือบางทีตัวคุณนะคะ อาจจะมีกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยแน่นหน่อยโดยที่ต้องออกจากบ้าน จริงๆแล้วอ่ะเอ่อ มันค่อนข้างขัดกับสถานการณ์นะคะ บางทีคุณอาจจะมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องแบบเร่งด่วนที่จะต้องรีบรีบไปรีบรีบไปจัดการหรือว่าต้องได้ออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้ค่ะ และในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในบ้านเลยแบบนี้ค่ะ คุณก็อาจจะต้องมีเรื่องเร่งด่วนให้ต้องเออแบบมันจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านจริงๆ บางคน work from home อยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องออกไปค่ะ แล้วก็ออกไปคือต้องจำเป็น จำเป็นที่จะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะที่จะต้องเป็นคนจัดการ คนอื่นไปแทนไม่ได้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของระบบหน่วยงานราชการหรือว่าการทำเอกสารต่างๆที่จะต้องมีตัวคุณที่เป็นเจ้าของเป็นคนไปยืนยันอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นและอีกอย่างนึงคือเพื่อนค่ะชวนไปข้างนอกคือแบบเฮ้ยมันมันมันไม่ได้แล้วอะมันต้องออกแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ถามว่าตัวคุณอยากที่จะออกไปหรือเปล่าไม่ได้อยากไปหรอกแต่มันเหมือนกับว่ามันจำเป็นที่จะต้องไปนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคนวันพุธนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะจะหมดไปกับภาษีสังคม จะหมดไปกับ รายจ่ายทางสังคมอะค่ะ งานนู้นงานนี้นู่นนั่นนี่ เอ่อ เพื่อนต้องอย่างนี้ใส่ซองไปถึงแม้ว่าตัวไม่ได้ไปแต่ก็จำเป็นที่จะต้องก็ต้องก็จำเป็นที่จะต้องใส่ซองไปให้แบบนี้ค่ะ หรือในขณะเดียวกันตัวคุณนะคะอาจจะหมดไปเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารการกินก็ได้นะคะ อ่าขอดูรายได้หน่อยดีกว่า รายได้นะคะ เปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ รายได้ได้มาเรื่อยๆค่ะ บางทีคนชาววันพุธเองส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ข้อหนึ่งนะคะทำงานใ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 นงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง คนอื่นเขาอาจจะโดนพักงานหรืออะไรต่างๆนานาไป แต่คุณนะคะตำแหน่งของคุณนะคะค่อนข้างที่จะให้ออกได้ยากหรือว่าเปลี่ยนได้ยากหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เป็นงานที่สามารถทำได้แบบยาวๆไปเลยนะคะค่อนข้างที่จะเซฟพอสมควรนะคะ รายได้ก็ตามอัตภาพ คือหมายความว่า คือมันมีรายได้เข้ามานั่นแหละจากงานจากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละค่ะ ไม่ได้มีรายจ่ายอะไร แต่แต่รายจ่ายส่วนใหญ่คืออย่างที่บอกไปคือในเรื่องของภาษีสังคมแล้วก็เรื่องของการกิน คือนะรู้สึกว่าไพ่ไพ่ตำแหน่งเนี้ยค่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะคือมีรายได้เข้ามานั่นแหละค่ะจากสิ่งที่คุณทำบางทีคุณอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ handmade หรือการเย็บปักถักร้อยหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะหรืออะไรที่ที่ต้องใช้เวลากับมันนะคะคือต้องต้องแบบใช้เวลากับมันทีละชิ้นค่อยๆประกอบไปทีละอย่างทีละทีละ pattern อะไรแบบเนี้ยนะคะทีนี้ต่อมาค่ะในเรื่องของการงานการงานนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะบางทีคุณอาจจะมีปัญหากับ ผู้ร่วมงานก็ได้นะคะมีปากเสียงความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยเปิดไพ่ขยายในเรื่องของการงานสักนิดนึงค่ะการงานนะคะคุณจะสามารถทำมันได้ดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาให้กับมันคือถ้าเกิดคุณมีสมาธิกับมันโดยที่ไม่ได้มีอะไรมาขัดอะค่ะทำได้แบบยาวๆเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆงานก็จะไปไวในสไตล์ของคุณแต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะจะโดนมาขัดใจ จากคนรอบข้างนั่นแหละนะคะจากเพื่อนร่วมงานนี่แหละค่ะมาถามนู่นนี่นั่นหรือว่าจำเป็นที่จะต้อง อ่ามีปฏิสัมพันธ์หรือว่าต้องติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคกับคุณสักนิดนึงนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะในเดือนกุมภาพันธ์เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะให้กับคนที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานจะได้งานไหมหรือว่าใครที่กำลังอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนหรือเปล่าจะมีเกณฑ์ได้ย้ายไหมนะคะ อ่ะได้ไพ่ใบนี้ค่ะกงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาแล้วนะคะคือต้องบอกนะคะว่าไพ่กงล้อเนี่ยณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะมีความเจริญก้าวหน้าค่ะถ้าเกิดว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานไปงานที่ดีขึ้นหรือว่าไปในตำแหน่งโยกย้ายอะไรแบบนี้ค่ะไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสอยู่นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะคนที่ว่างงานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้งานค่ะแล้วก็เป็นงานที่คุณถูกใจด้วยนะคะถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็จะเป็นการการได้แบบปึบปับกระทันหันฉุกละหุกปัจจุบันทันด่วนคือคือแบบมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจนิดเดียวเท่านั้นเลยแบบนี้ค่ะจะเป็นบรรยากาศแบบนั้นนะคะหรือบางทีอะค่ะอาจจะแบบเป็นคำสั่งที่อยากที่สั่งลงมาว่าเออช่วงเนี้ยให้ไปทำที่ที่ตรงนี้ก่อนนะแบบนี้นะคะบรรยากาศจะเป็นในลักษณะนั้น ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักค่ะสำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วแล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะคะคนมีคนโสดสนิทกับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ฉันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนแพ้และเป็นคนชนะค่อนข้างที่จะดื้อมากพอสมควรนะคะจริงๆไพ่ใบนี้ณัฏฐ์รู้สึกว่าถ้าไปอยู่ในตำแหน่งของการงานอ่ะจะค่อนข้างดีคือเหมือนกับแบบว่าลบชนะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะค่ะแต่พอมาอยู่ในตำแหน่งของ ของคู่รักแล้วอะค่ะมันอาจจะมันมันคือความรักความสัมพันธ์ของ คู่อะค่ะของของคนสองคนอะมันไม่ได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีฝ่ายไหนแพ้หรือฝ่ายไหนชนะเสมอไปดังนั้นก็ให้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 ระวังด้านนี้เอาไว้ด้วยนะคะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มหนึ่งใบนะคะนี่ก็ยังคงมีความดื้อดึงอยู่นะคือจริงๆอ่ะผู้หญิงก็แรงผู้ชายคือแบบต่างฝ่ายต่างแรงด้วยกันทั้งคู่นะคะแต่ยังดีหน่อยตรงที่ตรงที่ มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่เออพยายามยอมให้พยายามแบบว่าพยายามเบาให้แต่ก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะค่ะณัฏฐ์ก็จะบอกเลยนะคะว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วกันนะอันไหนคือแบบมันมันมันไม่มีทางห้าสิบห้าสิบหรอกนะคะมันอาจจะสี่สิบ สี่สิบ หกสิบก็ได้หรือเจ็ดสิบ สามสิบอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ได้ในบางเรื่องนะคะทีนี้เรามาดูคนโสดค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบให้คนที่โสดสนิทค่ะคนที่โสดสนิทนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะ กล้องโฟกัสหรือเปล่าโอเคนะคะคืออย่างนี้นะคะสำหรับคนที่โสดสนิทจริงๆอ่ะคุณก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการใครขนาดนั้นนะคะถามว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะก็ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะก็คือคุณก็มีความสุขในพื้นที่ของคุณแล้วก็ขอพักรักษาตัวรักษาใจบางทีเนี่ยในเรื่องของคนเก่าๆหรือความประสบการณ์ความรักครั้งเก่ามันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าฉันขอพักก่อนฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะหรือในขณะเดียวกันนะคะตัวคุณน่ะอาจจะมีคนในใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแต่ว่าอาจจะเจ็บกับคนนั้นมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะสำหรับคนที่โสดสนิทบรรยากาศนะแล้วยิ่งไปบวกกับความเป็นตัวตนแล้วก็ในเรื่องของงานด้วยนะรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาคิดถึงหรือว่าโฟกัสในเรื่องของความรักก็ได้นะคะเปิดไพ่หนึ่งใบให้กับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ อ่าได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็น การเริ่มต้นการมีความรักค่ะบางทีคุณกับเขาหรือว่าหรือคุณกับคนที่คุณคุยด้วยค่ะอาจจะเพิ่งจะเริ่มคุยกันหรือว่าเพิ่งจะเริ่มรู้สึกมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะถามว่าเป็นยังไงนัดรู้สึกว่ามันเป็นไปในทิศทางบวกนะดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นฝ่ายรุกหรือว่าเป็นฝ่ายจีบเขาก่อนก็ได้นะคะจากไพ่ใบจากไพ่ใบแรกเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนเป็นฝ่ายกระชับพื้นที่เข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะอ่าจะเป็นตัวคุณนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะระวังอาการคือนอนไม่หลับหรือว่าอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียง่ายนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะมักจะสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนเพราะว่ามีอะไรบางอย่างเนาะอาจจะฝันร้ายหรือว่าได้ยินเสียงหรือว่าสภาพแวดล้อมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยแบบนี้ค่ะดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการนอนด้วยแต่จริงๆสภาพแวดล้อมเรื่องการนอนเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงคือจะระวังยังไงอะก็คือเรานอนเนาะ เออคือนายก็คิดอยู่ว่าเออมันจะระวังยังไงเนาะอะแต่ก็โอเคหลีกเลี่ยงแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าห้องไหนตรงไหนมันเสียงดังก็ย้ายห้องได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะลองดูนะคะส่วนในเรื่องของเอ่อ อุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะกังวลใจแต่แค่นิดนึงตรงที่อาจจะโดนไฟ อาจจะระวังฟืนไฟในบ้านสักนิดนึงแค่นั้นเองนะคะไฟรั่วหรืออะไรต่างๆไฟตกไฟดับหลอดไฟเสียอะไรแบบนี้ค่ะอ่าตรงนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ในเรื่องของโชคลาภสำหรับโชคลาภชาววันพุธนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะผูกกับในเรื่องของ แต้มบุญของตัวคุณที่ผ่านมาถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนโชคดีหรืออะไรต่างๆนานาค่ะโชคอ่ะมันจะวิ่งเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาบุญก็ไม่ค่อยได้ทำศีลห้าก็ไม่ค่อยได้ถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่คือไพ่ใบนี้มันเหมือนกับพอมันได้มามันไม่ใช่ มันไม่ใช่การถูกรางวัลใหญ่มันไม่ใช่การถูกเงินแล้วก็ได้เงินแล้วจบไปอะค่ะมันคือมันอาจจะมาในรูปแบบของ เอ่อของอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันมันโชคดีอะที่แบบที่ได้มาค่ะอาจจะมาในรูปแบบสมมุติว่าเราขับรถอะคันหน้าดันเหยียบตะปูดันหน้าคันหน้าดันแบบไปอะไรก่อนเนี้ยแต่คันเรารอดอะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะเป็นความโชคดีแบบนั้นน่ะเอออย่างนั้นน่ะนะคะคือ ณัฐคิดว่าคนที่ฟังเนี่ยน่าจะเข้าใจคือมันมันคือบรรยากาศของความแบบอ่ะ อืม ไม่รู้อะคืออาจจะเรียกได้ว่าแคล้วคลาดก็ได้นะอาจจะเป็นแบบแบบนั้นนะคะจะมีโชคเรื่องหรือว่าเรื่องงานอย่างเงี้ยไปติดต่อตรงเนี้ยคนก่อนหน้านี้แบบเออจังหวะไม่ได้หรือการการ ทำระบบหรืออะไรต่างๆนานาไม่ได้แต่เรากลับได้เลยแบบนี้ค่ะมันจะเป็นมาในรูปแบบนั้นนะมากกว่าในเรื่องของการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรืออะไรต่างๆนานาการเสี่ยงโชคนะคะอ่ะพูดถึงการเล่นหุ้นด้วยเหมือนกันสำหรับคนที่ใครที่สนใจในเรื่องของการเล่นหุ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะตัวที่คุณซื้อไว้นานๆแล้วค่ะช่วงนี้หุ้นมันอาจจะกราฟกำลังขึ้นอยู่แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะอ่านะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอ่ะขอขอพูดนิดนึงในเรื่องของ อาชีพเสริม เพราะว่าปัจจุบันนี้นะเชื่อว่าคนเราอะค่ะต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพนะคะ เปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ อาชีพเสริมของคุณกำลังได้รับความสนใจนะคะเอ่อไม่ว่าอะไรก็ตามดังนั้นนะให้ไปทางนั้นนะมาถูกทางแล้วนะ ให้ไปทางนั้นนะให้เต็มที่นะคะ อย่าแบบอย่าวอกแวกหรือว่าอย่าเปลี่ยนประเด็นหรือว่าอย่าเปลี่ยนแนวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับอาชีพเสริมค่ะ โอเคจบแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าแม่นไม่แม่นสามารถคอมเมนต์มาได้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคือถือว่าเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์นะคะณัฏฐ์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็คือปัจจุบันนี้นะคะสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์มงคลค่ะลองสังเกตดูนะคะว่าแทบจะทุกคนเลยมีเบอร์มงแทบจะแบบอยากที่จะขวนขวายหรือว่าหาเบอร์มงคลมาไว้กับตัวเองนะคะแต่ว่าบางคนนะคะเบอร์มันมงคลจริงนะแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เหมาะกับเราหรือว่ามันไม่ได้ดีสำหรับเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะลองมาให้ณัฏฐ์วิเคราะห์เบอร์ดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็ณัฏฐ์ก็มีเบอร์ ให้ด้วยนะคะอ่ะโอเคแล้วก็ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาได้ค่ะ ไลน์ แอด แอด ณัฏฐ์โฮโรหกสี่ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ